เข้าไปดูดิ
ให้ใครโอนเงินมาวะ
เท่าไหร่
โอ้
สวัสดีปีใหม่จ้า
ไม่
โอนมาตั้ง100,000 100,000 100,000เลยเหรอ
โอ้โห
ทำไมโอนมาเยอะลูก
โอ้ยอามโอ้
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำอะไรกัน
สวัสดีค่ะ มาทำคลิป
วันนี้ เราจะมาทำคลิปแกล้งพ่อ แต่จริงๆ
ไม่ได้แกล้ง หยอก
เราหยอกแบบเล็กๆน้อยๆเนาะ เราจะหยอกนะคะ ทุกคนว่าเราจะโอนเงินให้พ่อจำนวนเงิน
เท่าไหร่
100,000 บาท 100,000 แต่ว่า
100,000
ไม่แนะนำให้ทำสลิปปลอมตามนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะทุกคน
แต่คือว่าเราทำไม่เนียนนะจริงๆอะแต่ว่าพ่อสายตาไม่ดีก็ไม่น่าสังเกตอะไร
ใช่ ใช่ <laughs> ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนห้ามดราม่านะ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าจริงๆวันนี้เรามาเซอร์ไพรส์พ่อด้วยทีวีมูลค่า
8,000
8,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู react พ่อกันว่าพ่อนะคะจะมีหน้าตายังไง
ดูเขาทำดูเขาทำ
อ๋อ
โอ้อารมณ์ดีจังอะ อารมณ์ดีจริงๆคนคนนั้น
ป้า
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
อารมณ์
กินเหล้ายังเนี่ยอารมณ์ขนาดเนี้ย
ไปเปิดอันนี้หน่อยลูก
ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูแม่กันนะคะ
เห็นป่ะมันใส่ระบาย
ว่าวันนี้แม่ทำกับข้าวอะไรให้เรากินบ้าง
อยู่ข้างๆครับไม่เคยเปิดหน้าเครื่อง
ส่วนนี้ก็คือ พ่ออามเองนะคะป้าหวัดดีกล้องหน่อย พ่อไม่ว่างไปดูแม่กันดีกว่า แม่ สวัสดีค่ะ ทำอะไรบ้างนะ ใส่ชุดนอนอยู่เลย เออเหอ อ๋อดูดิ ทำอะไรกินบ้าง
ไปใส่รองเท้า
โอถามแม่ดิ
ดูชุดแม่แล้วดูชุดโอ
เออเตอ
นี่คือชุดอยู่บ้าน ไปไหนไม่ได้
ใช่เหรอ
ก็เราไปไหนไม่ได้
ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้น้องไปหลอกพ่อเข้ามากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู react พ่อกันนะคะ ว่าพ่อจะเป็นยังไง
อุ๊ย
อ่ะป๊า
ป้าเปิดไลน์หนู
เป็นไงวะ
เปิดไงวะ
โทรศัพท์ใครวะ
โทรศัพท์ใครอะ
เข้าไปดูดิ
ให้ใครโอนเงินมาวะ
เท่าไหร่
โอ้
สวัสดีปีใหม่จ้า
ไม่
โอนมาตั้ง100,000 100,000 100,000เลยเหรอ
โอ้โห
ทำไมโอนมาเยอะลูก
โอ้ยอามโอ้พ่อหน่อยเร็วโอ้
โอ้
เฮ้ย
อุ๊ย
โม้เหรอวะ
โอ้
ไม่โม้ไม่เชื่อไปดู
โอ้พ่อน้ำตาคลอแล้วนะโอ้
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้
โอน
เชื่อปะ
เยอะ เฮ้ย
เชื่อไหมเชื่อไหม เชื่อไหม
สูง
อ๋อซูมซูมซูม
ของจริงของปลอม
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ล้อเล่นนะ
เอ้ย
เป็นลมนะเว้ย
เฮ้ย
เป็นลม
ว้า เป็นลมนายขอหน้าเป็นลม
อย่าดม
เป็นลมไหม
อย่าดม
เดี๋ยวยาดมยาดมไปไหน นี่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 อุ้ยอุ้ยนี่ยาดมยาดม
พ่อดมยาดมก่อนนะ
เป็นลมเป็นลม
พ่อจะเป็นลมไปว่าไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เป็นลมเป็นลม อย่างนี้ต้องฉลองเอานี่มาฉลอง
พ่อว่าเดี๋ยว
มาฉลอง
ป้าอวยพรลูกยังอะ
ยังเลยเนี่ยขอให้ลูกเจริญเจริญพ่อจะเป็นลมโอ้ยจะเป็นลม
เจริญเจริญว่าไงนะ
ทำอะไรประสบความสำเร็จนะลูก คิดอะไรก็สมความปรารถนา พ่อจะเป็นลมแล้วเนี่ยเป็นลมอีกทีแล้ว
เป็นลมอีก
A few moments later.
จริงเหรอ
หนูเพิ่งทำงาน7 เดือนเองจะไปเอาเงินไหนมา100,000นี่ล่าสุดลาออกจากงานอีกหนูจะไปเอาเงินไหนมานะ
ก็นี่อ่ะงงอยู่นี่อ่ะ
มันจะเป็นนิ้วตัวเลขมันก็ไม่เหมือนแล้ว
อ๋อเป็นของปลอม
เอาของจริงปะ
มาทุกคนเราจะเอาของจริงมาให้พ่อกัน
ไม่เอา
ไปเอาไม่เอาแล้วไปเอาดิไปเอาของจริงมาให้พ่อกัน
มึงจะเอาแสน
ป้านั่งรอตรงนี้นะเราจะเอาของจริงมาให้
เอ้ย
ป้านั่งรอตรงนี้นะ มาของจริงอยู่นี่
นี่อะไรล่ะลูก
นี่อันนี้ซื้อมาให้จริงๆ
ใหม่
จ้า
เอาไว้ตรงนี้เหรอ
เชื่อมยูทูบได้ด้วยนะ
เชื่อมยูทูบกับ
ดูหนังได้ด้วย
ใช่เชื่อมกับโทรศัพท์ได้ด้วยนะ
เดี๋ยวอยู่นะน่าจะคนเสียใจไม่ได้แสน
ซื้อให้100,000ไม่มีเอาไป 8,000 ก่อนนะป้า
เออก็ยังดีกว่าไม่ได้นะ
เอาไป 8,000 ก่อนนะป้าสวัสดีปีใหม่ค่ะ มาข้าวด้วย
อ่ะปิดคลิปให้หน่อยสิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
โอเคอ่ะทุกคนวันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะ คือจริงๆอ่ะอามอยากจะให้พ่อได้ถึงแสนนะคะ แต่ว่าฝากทุกคนช่วยกันทำเงินให้อามด้วย เพราะฉะนั้นช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ นอกจากอามจะมีเงินให้พ่อถึงแสนแล้ว อามก็จะมีของมาแจกให้กับทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะอุ้ยขาดแน่
ทำกับข้าวอยู่
ทำกับข้าวอยู่ในครัวไป